สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับก็เช้านี้ก็ป้อนนมไป1ขวดนะครับแล้วก็ ป้อนยา นะครับป้อนยาที่คุณหมอ ให้ไว้ นะครับ เสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดเนาะทำความสะอาดพื้น รอบๆนะครับ อาการของน้องนำโชคนะครับก็เดี๋ยวให้ FC ดูแป๊บหนึ่ง นะครับนี่ต้องเปิดมุ้งนะครับเปิดสูงไม่ได้ ก็นี่เป็นอาการของน้องนำโชคนะครับก็ยังมีน้ำมูก นะครับน้ำมูกก็ยัง มาเรื่อยๆนะครับแต่ก็เบาบางลงอยู่เมื่อวานกับวันก่อนเนี่ยเยอะมากเลย นะครับเยอะมากไหลตลอด นะครับ ก็ฉีดหลังจากฉีดยาแล้วยาน่าจะออกฤทธิ์ นะครับ ยาน่าจะออกฤทธิ์แล้วก็ ตุ่มเติมก็ขึ้น นะ ตุ่มก็ยังทรงๆอยู่นะครับเรื่องตุ่มยังทรงๆอยู่ยังไม่ได้อันนี้แน่นอน นะครับ ก็ยังคงนิ่งๆอยู่ ก็ต้องรอดูอาการกันต่อไปนะครับรอดูอาการกันต่อไปจะเป็นยังไง นะครับนี่แหละครับ FC การที่จะให้ชีวิตหนึ่งได้มี ลมหายใจอยู่ต่อเนี่ยมันไม่ง่าย นะครับ จะเลี้ยงยังไงให้เขาได้มีชีวิตที่อยู่ต่อ เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันเลี้ยงแบบต่อลมหายใจนะครับเนี่ยเลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงต่อแบบลมหายใจ นะครับ เลี้ยงให้เขาได้มีลมหายใจอยู่ต่อเลี้ยงให้เขาได้เจริญเติบโต ตัวเนี้ยคือตัวที่ยากที่สุด นะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแล้วพอหายมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับแต่อันนี้เราต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตนะครับต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตแล้วเขาก็ต้องอยู่กับเราตลอดชีวิต นะครับแต่ก็ต้องดูว่าอายุของแต่ละคน อายุของสัตว์แต่ละตัวจะอยู่ได้นานแค่ไหนแค่นั้นเอง นะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแล นี่แหละครับ เป็นงานที่บอกได้คำเดียวว่าท้าทาย นะครับท้าทายแล้วก็เป็นงานที่ เหนื่อยสุดๆนะครับกว่าเขาจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีใจและก็สิ่งที่ภาคภูมิใจถ้าการเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาเนี่ย เรารักษาเขาจนหายนะครับจนหายเลยแล้วก็ให้เขาได้มา โลดแล่น บนท้องถนน หรือบนเส้นทางนะครับกับธรรมชาติ นะครับมันก็จะเป็นสิ่งดี นะครับ ถ้าเขาหายเหนื่อยนี่เราถ้าเขาหายป่วยนะหายป่วยหายจากเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เราก็หายเหนื่อยนะ เพราะว่าเราก็สู้ กับการรักษาของเขามาตลอดเวลา นะครับทุกวี่ทุกวัน นะครับต้องคอยดู ต้องป้อนยาตลอดทุกๆ4 ชั่วโมง นะครับต้องให้อาหารให้นม นะครับป้อนหญ้า นะครับส่วนหนึ่ง ก็ต้องดูแลเขาไปอย่างเงี้ยครับนะ ซึ่งบอกด้วยคำเดียวว่าโอ้โหแบบท้าทายสุดๆอ่ะมันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายกับการที่จะ เลี้ยงชีวิตของ สัตว์หนึ่งตัว เมื่อวานก็ให้กินหญ้าหวานไปนิดนึง นะครับ ก็เดี๋ยวจะวันนี้จะเอาฟางแห้งนะครับเอาฟางแห้งให้เขานิดนึงก่อน นะครับจะเอาฟางแห้งจะซอย นะครับจะเอาฟางแห้งมาหั่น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 ให้เล็กๆนะครับหั่นให้มันเล็กๆป่นๆหน่อยแล้วก็ป้อนเขาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จริงๆหญ้าหวานก็พวกหญ้าสดก็ไม่อยากให้กินเยอะนะตามคำแนะนำนะไม่อยากให้กินเยอะก็ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับเมื่อวานนี้ก็พอดี เอาหญ้าหวานใหม่ๆมาก็เลยลองดู นะครับ สายๆก็จะเป็นฟาง นะครับเป็นฟางเอามาสับแห้งๆเอากรรไกรมา ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆป้อนคำเล็กๆให้เขากิน นะครับให้ร่างกายให้กระเพาะเขาได้ทำงาน นะครับให้เขาได้ เขาเรียกว่าเคี้ยวเอื้องนะครับให้เขาได้เคี้ยวได้ ย่ำ ได้กินเอื้องอะไรเงี้ยเวลาว่างๆนะครับ นี่ครับนอนแบบหมดสภาพเลย นะครับนี่แหละครับแป้งร่ำ เป็นถ้าเขารอดจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วหายเป็นปกตินะครับก็จะเป็นบุญมหากุศลเลย นะครับ ไถ่ชีวิตมาแล้วเราเขาก็มาเจ็บป่วยอีกเราก็ต้องมารักษา นะครับ อันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับ FC ทั่วโลก นะครับที่ส่งกำลังใจส่งคลิป ช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่านนะครับ การรักษาก็ยังดำเนินการต่อไปจนกว่าน้องเขาจะมีอาการที่ดีขึ้น นะครับจนกว่าน้องจะมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็ แข็งแรง นะครับ ถ้าตุ่มเขาจริงๆเขาบอกว่าตุ่มลำปีนี่จะไม่ยุบนะครับมันจะไม่ยุบมันจะแห้ง มันจะแห้งออกไปเลยมันจะแห้งไปแล้วก็คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ภูมิคุ้มกันกับร่างกายของเขาละ นะครับ ก็สำคัญคือเขาขอให้ตุ่มยุบเป็นพอ ถ้าตุ่มยุบนี่เขาก็จะดีขึ้นเลยแข็งแรงขึ้น นะครับอย่างที่คุณหมอบอกอ่ะอย่างที่ปศุสัตว์บอกอ่ะสัตวแพทย์บอกนะครับว่า มันลงปอดนะครับมันลงปอดแต่ก็ต้องใช้ การรักษาภายใน นะครับตามที่หลายๆคนแนะนำเลย รักษาภายในรักษาให้เขา ถ้าภายในหายหรือดีขึ้นอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้ว นะครับ นอนโซมเลย เมื่อเช้าก็ป้อนยา ป้อนนมนะครับป้อนนมก่อนแล้วมาป้อนยานะครับป้อนนมประมาณ10 นาทีแล้วค่อยมาป้อนยาต่อ นะครับ ก็ยาลดน้ำมูกยาลดน้ำมูกก็เป็นของ ยาปฏิชีวนะก็ได้นะครับปฏิชีวนะ ก็เอาใส่น้ำนะครับแช่น้ำไว้นิดนึงให้พอละลายแล้วก็ เอาเฉพาะน้ำมาให้เขากินจะเป็นยาลดน้ำมูก นะครับเพราะว่าจะให้เยอะไม่ได้ ก็หลังจากนี้ก็ 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวคุณหมอจะเข้ามาดูอีกครับก็จะเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะมาถี่หน่อยนะครับจะมาถี่เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าลัมปีมันลงปอดละมันลงปอดปุ๊บคุณหมอจะต้องมาเขาเรียกว่ามาถี่ขึ้นเพื่อมากระตุ้นยา นะครับมากระตุ้นยาแล้วก็กระตุ้นให้ เขาเรียกว่าติดตามอาการน้องนะครับ ถ้าเริ่มมีอาการที่ดีขึ้น เขาก็จะลดยาลงมานะครับให้เหลือซีซีที่มันต่ำลงมาอีก นะครับแต่ว่ายาก็ยังควบคุมตลอดจนกว่า1น้ำมูกไม่ไหล2ตัวน้องไม่ร้อน นะครับ3ตุ่มเริ่มมีอาการยุบลงบ้างหรือแห้งลงบ้างอะไรเงี้ย นะครับ ถ้ามีอาการพวกนี้หมอก็จะลดยาลงมาให้นะครับลดยาลงมา ก็จะเป็นสิ่งดี เราก็คอยดูคอยลุ้นกันตลอดเวลา นะครับลุ้นว่าวันหนึ่งจะเป็นยังไงอาการล่าสุดจะยังไงต่อ ครับก็ขอให้กำลังใจก็ภาวนาให้เขาหายไวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ FC ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณ FC ทั่วโลกผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกนะครับที่คอยติดตามอาการแล้วก็ ช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่านให้เป็นกำลังใจ นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ